โมโมะก็ได้
ฮะ
โมโมะไงโมโมะ
โมโม
เอ็ม โอ เอ็มโอ
อีกแล้วเหรอ
ชื่อโมจิไง
แต่จะโมจิก็ได้
โอ้เจ้าโมโมน้อย
เอา เป็นโมตัวต่อไปโมจิ
อีกตัวไหม
แล้วตัวอีกตัวก็โมโมทาโร่
อ่ะชื่ออะไรว่ามา
โมจิ
โมจิ
จิจิยังไง G I
เจ ไอ มั้ง
อ่ะบอกด้วยนะเขียนชื่อผิดกูไม่ไม่ไม่นั่นแล้วนะไม่รับเปลี่ยนชื่อนะ
ไม่รู้เลย เจ ไอ มั้งจิ
M O G I หรือ J I
น่าจะ J ป่ะ อาวิ
อ่ะกดจะกด
ฮะ
enter นะ
โมจิใช้ G หรือ J
เจ ไอ ดิ
อ่ะกดละ โอ้เจ้าโมจิน้อย <laughs> แม่งก็จะขายสัตว์กูได้เอาอีกไหมเอาอีกตัวไหม
อีกตัวก็โจทาโร่ <laughs> นึกอะไรก็พูดไป
อ่ะชื่ออะไรนะ
เอาเอาอีกตัวอย่างเนี้ย
อ้าว ก็บอกมาเลย ชื่ออะไร
โจทาโร่
โจ เจ จอโจทา โร่ อีกตัวต้องแพลตินัมสตาร์ใช่ไหม
<laughs>